Man of the Match พรีเมียร์ลีกนัดที่ 25 ของ liverpool เกมนี้เป็นเกมที่ต้องบอกว่ามีทั้งดีและแย่ในเกมเดียวครับ ครึ่งแรกเกมเป็นของเราทุกอย่างเลยครับนำ 2-0 จากดีอาร์สและก็ซาร่าพอครึ่งหลังเนี่ยคือหนังคนละม้วนเลยครับ เราเล่นได้แย่มากๆครับ แย่ชนิดที่ 45 นาทีหลังเนี่ยไม่มีโอกาสยิงแม้แต่ครั้งเดียว เป็นสถิติประวัติศาสตร์สโมสรในเกมพรีเมียร์ลีกเลยครับ แต่สุดท้ายก็เก็บ 3 แต้มอันล้ำค่านี้ไว้ได้ครับ ชนะไป 2-1 Man of the Match วันนี้นะครับ ยกให้หลุยส์ ดิอาซครับ วันนี้ลงเล่น 71 นาที สัมผัสบอล 36 ครั้ง จ่ายบอลสำเร็จ 81%วางบอลยาวสำเร็จ 2 จาก 3 ครั้ง ยิงตรงกรอบ 1 ครั้งเป็น 1 ประตู และวันนี้เป็นคนเรียกจุดโทษให้โมซาลาห์ด้วยนะครับ รู้สึกกันบ้างไหมครับว่าพักหลังในลิเวอร์พูลแผ่วลงไปเยอะมากๆครับ ฟอร์มแบบนี้น่าเป็นห่วงมากกับการลุ้น 3 แชมป์ในมือตอนนี้ ก็เอาใจช่วยกันต่อไปครับ เกมหน้าเป็นเกมพรีเมียร์ลีกต้องบุกไปเยือนวิลล่า คืนวันพุธนี้ตี 2:30 อย่าลืมเชียร์กันเยอะๆนะครับ The Kop ทั้งหลาย